สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ประชาชนคนไทยทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการข้อมูลข่าวสารสาระความรู้ และที่สำคัญที่สุดลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อยเหมือนกับที่ท่านเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ ไม่ลงอย่างเด็ดขาด เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินได้ออกมาประกาศให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รู้ถึงรายละเอียดในการแจกเงินโครงการดิจิตอลกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายท่านยังเกิดความสงสัยไม่เข้าใจในรายละเอียด วันนี้นะครับผมจะมาชี้แจงรายละเอียดทุกประเด็นที่ท่านสงสัย และนะครับตอนนี้มีข่าวลือกันออกมาอีกแล้วว่าถ้าใครที่มีบัตรคนจนและโครงการรัฐต่างๆจะไม่ได้สิทธิ์นี้ เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบพร้อมๆกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ถ้ามีบัตรคนจนหรือโครงการรัฐต่างๆแล้ว และรวมไปถึงข้อสงสัยต่างๆที่ท่านค้างคาใจกันอยู่ ผมจะอธิบายให้ท่านฟัง คลิปนี้คลิปเดียวจบ ดูคลิปเดียว รู้เรื่องตลอดทุกโครงการจบที่นี่ที่เดียว ก่อนจะไปติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์ สาระและมีความรู้นะครับ และที่สำคัญที่สุด ถ้าใครที่ชอบเรื่องจริง ย้ำนะครับ เรื่องจริง กดติดตามช่องกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันไว้ครับ ในส่วนของรายละเอียดที่ผมได้นำรูปภาพขึ้นปกไว้ นั่นก็คือรายละเอียดแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ใครได้บ้าง วิธีลงทะเบียน ใช้ได้ที่ไหน ซื้ออะไรได้บ้าง ใช้เงินอย่างไร มีบัตรคนจนไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้ท่านฟังดังต่อไปนี้ครับ เริ่มกันที่ประเด็นแรก ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง สำหรับประเด็นนี้นะครับผมเป็นประเด็นแรกๆเลยที่ท่านจะต้องรู้ก่อนนะครับ ใครมีสิทธิ์ได้บ้างนะครับ หนึ่งครับผม คนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ย้ำนะครับ คนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปต่างด้าวไม่ได้นะครับ ให้เฉพาะคนไทยที่มีเลขบัตรประชาชนคนไทยเท่านั้น สิบหก ปีขึ้นไป สอง เป็นคนไทยที่ได้เงินเดือนไม่เกินเดือนละ เจ็ดหมื่น บาทต่อคน ผมจะพูดช้าๆชัดๆ ย้ำให้ทุกท่านเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ หนึ่ง คนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปมีบัตรประชาชน สอง คนที่ได้เงินเดือนไม่เกินเดือนละ เจ็ดหมื่น บาท สาม คนที่มีเงินฝากในบัญชีธนาคารไม่เกิน ห้าแสน บาท นี่คือคนที่ มีสิทธิ์ได้นะครับ ถ้ามีเงินเดือนเกิน เจ็ดหมื่น บาทลงทะเบียนไม่ได้ ถ้ามีเงินฝากบัญชีเกิน ห้าแสน บาทลงทะเบียนไม่ได้ หรือถ้าไม่ใช่คนไทย หรือเป็นคนที่อายุยังไม่ถึง สิบหก ลงทะเบียนไม่ได้ สามข้อนี้ ถ้าท่าน ไม่ได้อยู่ในข้อใดข้อหนึ่ง ลงทะเบียนได้หมดนะครับผม แต่ถ้าท่านอยู่ในข้อใดข้อหนึ่งนะครับ ก็ลงไม่ได้นะครับผม ตามนี้นะครับ วิธีลงทะเบียนนะครับ เบื้องต้นรัฐจะ ใช้ เงินนี้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังดังนั้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดนะครับว่าให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ หรือเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังหรือไม่ยังไม่ได้กำหนดนะครับ อันนี้จะต้องรอคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องแจ้งประกาศออกมาชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการทะเบียน การลงทะเบียนว่าลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ที่จะเปิดมาให้ลงทะเบียนโดยตรง หรือจะให้ เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ บนมือถือแล้วลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังบนมือถือ อันนี้จะต้องรอชมกันอีกทีผ่าน ไอ ที มีสาระนะครับ ทีนี้นะครับหลายคนนะครับที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ถามว่า แล้วถ้าไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับ เราจะลงทะเบียนได้ไหม อันนี้นะครับผมเชื่อว่าจะ มี หน่วยงานของรัฐอาจจะเป็นธนาคารหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับ รับลงทะเบียนและให้ใช้ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้อย่างแน่นอนครับ อาทิเช่นผู้เฒ่าผู้แก่ หรืออาจจะเป็นผู้พิการนะครับ ที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ หรือใช้โทรศัพท์มือถือไม่ได้ หรือไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Android อะไรแบบนี้นะครับผมก็จะอาจจะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ โดยตรงที่ธนาคารเหมือนกับโครงการอื่นๆที่ผ่านมานะครับ ต่อไปครับ เงิน โครงการนี้นะครับ จะเข้าเดือนไหน เงินโครงการนี้นะครับจะ ได้นะครับประมาณเดือนพฤษภาคมปีหกเจ็ดนะครับ ปีหกเจ็ดแล้วถามว่าในระหว่างธันวาของปีหกหกมกราหกเจ็ดกุมภามีนาเมษาพฤษภาเขาทำอะไร เขาจะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ไปพูดถึงแนวทางรายละเอียดเพิ่มเติม ซึ่งอาจจะมีแนวทางเพิ่มเติมมาให้อีกนะครับ ว่าจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้นะครับผมอันนี้ เราก็จะต้องรอนะครับผมจนถึงเดือนพฤษภาคมปีหกเจ็ดเท่านั้นนะครับ และหลังจากนั้นนะครับอาจจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงระยะใดระยะหนึ่ง แล้วเขาจะให้เราใช้เงินได้นะครับ ในเดือนพฤษภาคมปีหกเจ็ดครับได้เงินนะครับ หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเอาละครับผม ใช้ได้ที่ไหนนะครับ การใช้เงินนะครับดูบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่ผมพูดมานานนะครับเพราะว่ามันต้องพูดไปทีละประโยคทีละประเด็นนะครับจะได้เข้าใจสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะว่ามันมีข้อมูลข่าวสารที่ออกมาทำให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนพูดกันไปคนละทิศคนละทางตอนนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับข้อมูลที่ผมพูดนี้มาจากหน่วยงานรัฐโดยตรงนะครับผมขออภัยนะครับมาจากหน่วยงานรัฐโดยตรงนะครับเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ได้ที่ไหนคนที่ลงทะเบียนแล้วนะครับสามารถใช้เงินนี้ได้ที่ที่ไหนครับผมที่ภายในอำเภอภายในอำเภอหมายถึงอะไรครับให้ดูบัตรประชาชนคุณครับคุณอยู่จังหวัดอะไรก็แล้วแต่ในประเทศไทยและอำเภออะไรก็แล้วแต่ในประเทศไทยคุณจะต้องไปใช้ที่จังหวัดนั้นนะครับแต่ให้ใช้ภายในอำเภอตามบัตรประชาชนของคุณเท่านั้นสมมุตินะครับคุณเป็นคนเชียงใหม่เชียงใหม่มันจะมีอยู่หลายอำเภอถูกต้องไหมครับคุณสามารถไปใช้ได้ที่อำเภอตามบัตรประชาชนคุณเท่านั้นไม่สามารถไปใช้ที่อำเภออื่นถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวัดเดียวกันคงจะหายสงสัยกันแล้วนะครับสำหรับคนที่บอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราอยู่อ่าทำงานอยู่อีกจังหวัดหนึ่งมาใช้อ่าอีกจังหวัดหนึ่งได้ไหมไม่กลับไปใช้ที่บ้านเกิดตามบัตรประชาชนเราได้ไหมไม่ได้ครับโครงการนี้นะครับเขาต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบฐานรากหรือกระจายเงินออกสู่ต่างจังหวัดด้วยถ้าใช้ได้แบบนั้นก็หมายความว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ไม่ได้กลับไปภูมิลำเนาไม่ได้ไปใช้เงินตามภูมิลำเนาดังนั้นนะครับผมเงินจะไม่กระจายตัวออกต่างจังหวัดเขาต้องการให้เงินนะครับกระจายตัวออกต่างจังหวัดและให้นะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆท่านที่ลงทะเบียนรับเงินเป็นร้านค้าร้านขายต่างๆได้รับเงินกันด้วยจะได้กระจายเงินแบ่งปันกันไปไม่มากระจุกตัวอยู่ที่ในเมืองอะไรประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะครับผมซื้ออะไรได้บ้างนะครับการซื้อของนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับการซื้อของนะครับถามว่าซื้ออะไรได้บ้างแต่ก่อนที่จะไปฟังว่าซื้ออะไรได้บ้างดูตรงส่วนที่ซื้อไม่ได้ก่อนแล้วกันส่วนที่ซื้อไม่ได้คือไม่สามารถซื้อของออนไลน์ได้ของออนไลน์คืออะไรครับผมก็ตาม Lazada Shopee ติ๊กต๊อก อะไรแบบนี้นะครับซื้อไม่ได้นะครับผมเพราะเขาให้ซื้อผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการตามอำเภอที่อยู่ในบัตรประชาชนของคุณเท่านั้นไม่สามารถซื้อของที่เป็นอบายมุขเช่นเหล้าเบียร์บุหรี่ได้ไม่สามารถซื้อบัตรกำนัลบัตรเงินสดเพชรพลอยทองคำอัญมณีได้ไม่สามารถชำระหนี้ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์น้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติได้ไม่สามารถจ่ายค่าเทอมค่าเรียนได้ สำหรับคนที่ บอกว่าแล้วทำไม สิ่งที่รัฐบอกว่าจ่ายไม่ได้ทำไมไม่ทำให้ได้ คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคำว่าโครงการแต่ละโครงการมีวัตถุประสงค์อะไรอย่างไรซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้สงสัยอาจจะไม่ได้สนใจอะไรเลยกับโครงการฟังก่อนครับโครงการนี้เขาต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจระดับฐานรากต้องการกระจายเงินไปสู่ ชุมชนและนะครับสิ่งที่รัฐ สนใจกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั่นคือปากท้องครับผมปากท้องคืออะไรครับ ปากท้องถ้าให้ผมพูดง่ายๆก็คืออย่างน้อยสุดคุณได้เงินนี้ไปคุณสามารถมีกินมีใช้อย่างต่ำนะครับอย่างต่ำสุดก็ครึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนเพราะว่าคุณสามารถเอาไปซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคได้นั่นเองสิ่งที่รัฐให้ซื้อคือสินค้าอุปโภคและบริโภคครับผมในส่วนของอ่าสิ่งที่ไม่สามารถซื้อได้นั้นอันนี้ก็ต้อง เป็นในส่วนที่คุณจะต้องหาเงินรายได้อื่นๆมาจ่ายแทนนะครับในส่วนที่รัฐให้เขาต้องการให้กระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคและให้คุณนะครับพูดกันง่ายๆมีกินมีใช้อย่างน้อยก็อีกสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนเพราะมันก็อาจจะเทียบเท่าเงินเดือนของคุณนะครับประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองอย่างน้อยสุดเนี่ยภายในหนึ่งเดือนนี้คุณก็ไม่ต้องฟักทุนของคุณเองไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับผมนำเงินนี้ไปซื้อนะครับอย่าเข้าใจหรือหลงประเด็นผิดนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมใช้ไอ้นั่นไม่ได้ใช้ไอ้นี่ไม่ได้ฟังเจตนาเงื่อนไขของหลักเกณฑ์เขาให้ดีก่อนครับผมนะครับ เหมือนกับตอนนั้นนะครับอ่าตอนที่ โครงการคนละครึ่งเห็นไหมครับผมเขาก็ให้ไปซื้อนะครับอุปโภคบริโภคต่างๆแต่ อันนั้นนะครับหลักๆเขาจะให้เราจ่ายครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนั้นมันคนละเจตนากันนะครับอย่างคนละครึ่งเนี่ยยังพอซื้อไอ้นู่นได้บ้างอันนี้ได้บ้างแต่ไม่เกินสามร้อยเห็นไหม ถ้าบอกว่าเอ๊ะเราจะเกินสามร้อยได้ไหมก็ไม่ได้ครับผมรัฐก็ไม่ให้ไงครับเนี่ยแหละครับผมมันต้องเข้าใจในเรื่องของรายละเอียดหลักเกณฑ์ก่อนนะครับต่อไปครับใช้เงินอย่างไรการใช้เงินนะครับผมหลังจากที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็จะมีการให้เงินนะครับ ผ่านสองช่องทางอย่างแน่นอนนะครับตามที่ผมได้รับข้อมูลมานั่นก็คือหนึ่งผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับไปใช้ตามร้านค้าต่างๆที่ผมได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือร้านค้าที่เคยเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นแหละครับผมและโครงการต่างๆนะครับและนะครับอาจจะมีร้านค้าที่สมัครเข้าร่วมโครงการเพิ่มสองนะครับ คนที่เป็นพ่อค้าเออไม่ใช่ขออภัยครับคนที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุนะครับคนพิการอย่างเงี้ยครับผม ก็อาจจะไปลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนนะครับ และนำบัตรประชาชนมาซื้อสินค้าตามร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านที่เข้าร่วมกับบัตรคนจนนะครับหรือร้านค้าที่จะสมัครเข้าร่วมอื่นๆในอนาคตอีกประมาณนี้ครับ และสำคัญสุดนะครับตอนนี้นะครับผมมีข่าวออกมาอีกแล้วครับข่าวลือข่าวปล่อยว่าคนที่มีบัตรคนจนจะไม่สามารถใช้เงินนี้ได้หรือจะไม่ได้รับสิทธิ์เงินนี้หรืออาจจะเป็นโครงการอื่นๆของรัฐด้วยนะครับจะไม่ได้สิทธิ์นี้ผมบอกได้เลยครับไม่จริงครับผมไม่จริงล้านเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าโครงการนี้นะครับรัฐเขาต้องการนะครับ ให้เราได้รับสิทธิ์ตามหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์ก็คือหนึ่งเป็นผู้ที่มีอายุ สิบหกปีขึ้นไปสองเป็นผู้ที่มีเงิน เงินเดือนนะครับได้ไม่เกินเดือนละ เจ็ดหมื่น บาทสามเป็นผู้ที่มีเงินฝาก ไม่เกิน ห้าแสน บาทถ้าคุณ อ่าผิดกฎข้อใดข้อหนึ่งก็คือจะสมัครไม่ได้เลยนะครับอย่างเช่นอายุไม่ถึงสิบหกหรือ มีเงินเดือนเกิน เจ็ดหมื่น หรือมีเงินฝากเกิน ห้าแสน คุณจะไม่ได้นะครับผิดกฎข้อใดข้อหนึ่ง ในส่วนของ อ่าการใช้เงินนะครับก็ให้ไปใช้ตาม อำเภอนะครับที่อยู่ตามบัตรประชาชนของท่านนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็คงจะไม่งงนะครับเนาะโอเค ในส่วนของ คนมีบัตรคนจนได้ไหมผมบอกได้เลยครับว่าได้คนมี โครงการอื่นอย่างเช่นเงินผู้สูงอายุเงินผู้พิการนะครับ ท่านลงทะเบียนได้หมดครับถ้าท่านเป็นผู้มีอายุสิบหกปี แล้วก็มีเงินเดือนต่ำกว่า เจ็ดหมื่น แล้วก็มีเงินในบัญชีเงินฝากต่ำกว่า ห้าแสน ลงทะเบียนได้หมดทุกคนครับผมนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับกับข่าวปลอมว่า จะไม่ได้ถ้าเรามีบัตรคนจนอยู่แล้วเราเป็นผู้พิการได้สิทธิ์คนพิการนะครับแล้วก็เรา เขาเรียกว่าไงดีครับผมเราได้สิทธิ์คนสูงอายุนะครับอะไรแบบนี้นะครับอันนั้นคือข่าวปลอมทั้งหมดอย่าไปหลงเชื่อนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าชอบเรื่องจริงกดติดตาม IT มีสาระกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอ่ะพูดหลายๆครั้งนะครับเพราะว่าหลายคนเลยนะครับที่ได้รับรู้รับทราบข้อมูลข่าวสารปลอมมานะครับก็เกิดข้อสงสัยก็เลยมาถามผมนะครับผมผมก็เลยต้องอธิบายให้ฟังนะครับให้เข้าใจนะครับ ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมที่อ่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องใช้ เงินนี้นะครับผ่าน อ่าแอปเป่าตังหรือบัตรประชาชนนะครับตามอำเภอหรือจังหวัด อ่ะตามอำเภอในจังหวัดอ่ะผมพูดผิดตามอำเภอในจังหวัดที่ท่าน มีตัวตนอยู่ตามบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะ แล้วถ้าเราไม่ใช้ได้ไหมก็ได้ครับผมก็ถือว่าสละสิทธิ์ไปไงครับคุณก็จะไม่ได้ใช้เงินนี้นะครับเพราะเขาก็มีเจตนารมณ์ให้เอาเงินนี้ไปกระจายตามหมู่บ้านนะครับตามชุมชนตามอำเภอนะครับที่ท่านมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดนั้นๆนะครับผมนะประมาณนี้นะครับการใช้เงินก็เอาอาจจะเป็นนะครับนำแอปเป๋าตังไปซื้อของนะครับหรืออาจจะเอาบัตรประชาชนนะครับไปซื้อของนะครับก็คือรูดเดี๋ยวเขาก็จะตัดเงินออกไปนะครับประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ หลายๆข้อหลายๆประเด็นข้อสงสัยของท่านวันนี้คงจะได้รับคำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ให้สามารถนะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมการลงทะเบียนย้ำนะครับว่ายังไม่ได้กำหนดนะครับว่าลงทะเบียนวันไหนเดือนไหนและลงทะเบียนผ่านอะไร นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการประกาศออกมาอีกนะครับผมในเรื่องของการลงทะเบียนลงทะเบียนวันไหนเดือนไหนนะครับ ช่วงนี้ก็จะอยู่ในช่วงของการนำนะครับ เรื่องนี้นะครับเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนะครับเป็นพรบเงินกู้นะครับผ่านขั้นตอนต่างๆไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งนะครับเราสามารถลงทะเบียนได้ประมาณห้าสิบล้านคน ประมาณนะครับห้าสิบล้านคนนะครับตามที่รัฐได้คำนวณไว้นะครับผม ประมาณห้าสิบล้านคนนะครับ ในส่วนของ ระยะเวลาโครงการนะครับก็จะ เริ่มต้นนะครับพฤศจิกายนหกหกนะครับ เข้าสู่กระบวนการต่างๆนะครับผมนะแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ประมาณเดือนพฤษภาคมเราก็จะใช้เงินนี้ได้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็เป็นไปตามรายละเอียดที่ผมได้แจ้งไว้ เป็นยังไงกันบ้างครับรายละเอียดชัดเจนไหม ใครมีข้อสงสัยอะไรอีกนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาถามได้ถ้ายังไม่เข้าใจนะครับหรือได้ยินข่าวปลอมอะไรมาก็มาพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะครับหรือต้องการให้ผมทำคลิปนะครับประมาณไหนก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ